หุยโอ้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับป๊อดบอกไง ไงเลยนะครับ เอาแล้วครับผม
การสร้างนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านบอบใหญ่พล
ติดแล้วติดแล้วโอ้ บอกไงเลยครับ
ตามไปด้วยหนังสือจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงพวง สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สุภูทุกคนนะครับอยู่ทางไกลทางไกลนะครับผมผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่รับชมช่องบอยแยมครับผมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองสุภูทุกคนครับผม เช้านี้ก็พาพี่น้องมายามบ่วงนะครับผมมายามบ่วงหนูนะครับ บ่าวแยมก็เลิกงานมาค่ำๆนะครับผมใส่ไว้ประมาณสามสิบนะครับผมพอได้กินเอาเช้านี้ก็มาน้ำมันกับเมืองกันนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าโอ้กำลังอากาศกำลังดีนะครับก็บ่ถึงกับหนาวปานใดนะครับผมเมื่อคืนก็บ่ได้มายามนะครับ เพราะว่ามันหนาวจากน้อยลมมันแห้งผมเลยออกมาเลย <laughs> กลางคืนนี่หนาวอยู่เอาเช้านี้สู้น้ำกันครับมาน้ำมันนะครับ มาข้างทางนะครับผมมาข้างทางดำ เราจะเริ่มจากพุ่นนะครับ เหมือนกันครับผม นะครับ เสียงพยาบาลนะครับผมเพิ่นก็เปิดนะครับ เปิดหัวใจข้าวนะครับก็จะมีดนตรีนะครับผมก่อนที่ ว่า ข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ให้ลูกบาศได้รับฟังนะครับผมโอ้บ่วงพันนะครับ
ขอให้สุขีมันเมื่อมันเชื่อเก่า
พันบ่วงอยู่นะครับ
ขอให้ท่านไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงลูกเต้าความเจ็บใจใดความไข่ใยมีทุกทุกท่านครับ
เสียงพยาบาลนะครับผม พยาบาลกำลังประกาศข่าวสารนะครับ อู้ห้อยกินนะครับ มีวิวยาวที่ถือนะครับผม
อรุณสวัสดิ์สำหรับพี่น้อง เจ้าโมสามโมแปดและบ้านใกล้ชิดติดกันที่เคารพเราทุกท่าน ครับสำหรับเจ้านี่ตรงกับวันศุกร์ที่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มาถึงนะครับหุ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
เป็นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งปีจะดู
ติดแล้วครับติดแล้ว เอาแล้วครับผม
การเจ้านี่ผมก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านบอบใหญ่พล
ติดแล้วติดแล้วโอ้ บอกไงเลยครับ
ตามไปด้วยหนังสือจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงพวง สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอ้
เรื่อง ขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์ แผนผังการจัดกิจกรรม โครงการถนนสายคน
โอ้
ด้วยพลังบวร ตำบลหนองแวงควง เรียนกำนันตำบลหนองแวงควงผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสองหมู่บ้าน ตามที่
ครับ ตัวแรกแห้งมันนะครับผม
อำเภอศรีสมเด็จ
ตกง่ายเลยครับ
ร่วมกับสภาวัฒนธรรม
เสานี้ก็โอเคนะครับผม
อำเภอศรีสมเด็จ
หนึ่งตัว
และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงควง
ผมก็ถือว่าเสานี้ก็โอเคครับสามสิบหลังนะครับเมืองกันว่าจะได้หลายเท่าไหร่นะครับผม
กำหนด จัดกิจกรรมโครงการถนนสายบุญ
พอได้กินนะครับ เอาลุ้นกันต่อครับผม
ด้วยพลังบวรขึ้น
ตรงนี้ปลามันหนานะครับ ย่างออกมาใส่ยาก หกเนี่ยจากน้อยนะครับผม หนูอยู่ป่านี่แหละครับ บ่วงผมไปใส่ ไม้นะครับ ไม้มีอยู่แต่บ่วงไม่เห็น ใส่วะ มันไปเลยสิครับ มันลากไปแล้วครับ บ่เห็นนะครับ นี่สองฝั่งก็บ่มี มีเฮนะครับหลังนี้มีเฮแต่มันหกเดี๋ยวผมจะหาอีกรอบนึงนะครับ อืมย่างมาฟังพี่ก่อน ไม่แน่ใจว่ามันลากไปไกลมันเลย แต่ว่าบ่วงหายแล้วครับที่แน่ๆนะครับหมาก็มีนะครับ แต่ผมเห็นบ่วง ใส่เนาะ บ่วงผมหายสองหลังแล้วนะครับ ปลามันหกหรือมันลากไปทางไหนบุ หลังนึงครับโอ้หลังนี้บ่ถึก ยังเงียบๆนะครับ มึงคล้องนะครับคล้องหนูใหญ่นะครับ นี่นะคล้องหนูใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผม ทางเข้าไป ผมดักไปทุกเส้นทางนะครับ ก็คุมพื้นที่ไม่ได้ดีปานใดนะครับผมเพราะว่าผมใส่สามสิบหลัง ลองมาดักไว้มั้ง บ่วงเสีย มึงโซนทางนี้นะครับผม อย่ามาหลายหลังแล้วก็เงียบๆนะครับ หุยโอ้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับป๊อดบอกไง ไงเลยนะครับ โอ้ โอ้ตัวนี้ไหม โอ้รุ่นใหญ่นะครับผม ใหญ่ครับใหญ่แน่นะครับผมพี่ครับ มังหางนะครับ โอ้โห ไม้ข้างทางนะครับผม หนูยังมีนะครับผม นี่ โอ้ โอ้ ผมกำโมหุ่มเลยนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนะครับผมเจ้า บิ๊กฟุตเลย เพิ่มมาอีกตัวนึงนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับผมใหญ่นะครับผม ครับก็ได้มาสองตัวนะครับผม สองตัวแล้วครับ พยายามไปเรื่อยนะครับผม เผื่อมีอีกนะครับ เดี๋ยวประมาณ สิบกว่าหลังนะครับ ผมยามมาหลายเติบแล้ว ฟังนี่ครับ ขึ้นมาอยู่บ่วงใส่ เฮ้ยอุ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว นะครับ ดิ้นอยู่ด้านไหนนะครับ โอ้โหครับผม รุ่นน้อยครับรุ่นน้อย โอ้ เพิ่มมาอีกตัวนึงนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ผลงานเช้านี้นะครับผม เพิ่มมาอีกแล้วครับ รุ่นจิ๋วครับผม ผมจะไม่หักแขวนะครับ <laughs> ผมจะเอาไปปล่อยไว้ในกรงนะครับ ปล่อยไว้ในโบกทอนะครับผม ถ้าจะกินปีใหม่นะครับผม ผมจะกินอาหารไม่ได้ บางคนก็สิว่าอย่างคือว่าตัดแขวนะครับ เพราะผมอยากให้มันกินอาหารได้นะครับส่วนจังหวัดปีใหม่เดี๋ยวมันจะจ้อยนะครับผม เอาละว่าสามตัวนะครับเช้านี้ ยามกันไปเรื่อยนะครับผม ไปต่อครับ ผลงานเช้านี้ก็โอเคนะครับผมได้มาสามตัวนะครับ นี่กับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับผมดักหนูนะครับตามข้างทางนะครับผม ข้างทาง ร้อยเอ็ดวาปีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็พอได้กินนะครับผม ผมใส่ไว้สามสิบลังนึงครับ ถ้าผู้ใดใส่ลายก็น่าจะโอเคนะครับเพราะว่าหนูมันเลียลายอยู่ห้อยกัดห้อยกินก็ แม่ไม้ก็มีนะครับเก่าแน่ไม่แน่นะครับส่วนมากผมว่าจะเป็นขวยใหม่ๆนะครับพอผมย่างมั่งแล้วครับ เอาอันนี้ก็โอเคนะครับผม สามตัวครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอีสานซิตี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแยมในคลิปต่อไปนะครับผม บ่าวแยมก็ขอเป็นอีกช่องหนึงนะครับ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของคนอีสานบ้านเฮานะครับผมการหาอยากหากินนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ เพื่อให้คน อีสานบ้านเฮาหรือคนที่อยู่ทางไกลนะครับผม ทางกรุงเทพไทยเมืองนอกเมืองนานะครับผมบางคนบ่มีเวลามาสัมผัสบรรยากาศบ้านนอกเขาครับมันก็ยาก ต่างคนต่างมีภาระนะครับ ดิ้นรนทุกผู้ทุกคนหางานนะครับผมหาเงินหาทองมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ไปเมืองกันนะครับผม วันนี้บ่าวแยมจะขอลาไปก่อน สวัสดีครับก่อนคลิปหน้าครับผมบ่าวแยมจะกลับบ้านแล้วบัดนี้ ครับไปสามตัวตัวใหญ่ๆนะครับโอเคครับผม